วันนี้ผมมีงานซ่อมครับ มือหมุนบานเกล็ดที่บ้านเสียครับ แล้วก็ยึด ด้วยสกรูที่ให้มาด้วยครับ พอวางตำแหน่งเรียบร้อย เราก็จะใช้ สกรูยึดเข้าไป ที่วงกบนะครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งลูกบิดหมุนบานเกล็ดเรียบร้อยแล้วครับ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ สั่งซื้อมือหมุนบานเกล็ด เอ็มโก้ ไว้ใช้งาน คลิกที่ลิงก์ด้านหน้าได้เลยครับ